เอา เออพี่ให้แจ็คซักผ้ามันนั่น
มันบ่สุกหรอวะ
เผา เผาปลานิลแซ่บๆเด้อพี่น้องภาพสดๆนี่ล่ะ
เขาไว้ที่เขาอยู่เด้เขาไม่ได้แม่อยู่นี่
ปลานิลตัวอ้วนผู้เผานี่ก็ตัวอ้วนๆเบิ่งหน้าเลย โอ้ย บีบบ่มีหม่องบุ้ม <laughs> ผู้เผาปลานิลก็เบิ่งแหน่หุ่นสีละกับถังแก๊สมาคล้ายๆกัน
โอ้พี่บุญน้ำจาน
บีบบ่บ่บ่มีน้อง
เออจานมันเกี้ยนซื่อ
บุ้มน้องสาวน้องสาว
คือป่าบ่
เออ
คนคนเผาคือป่าอยู่บ่
เออผู้เผาคือปลาปลาก็อ้วนคนก็อ้วน
ค่อยน้องเนี่ยเพิ่นมาเช็คเบิ่งแล้วเพิ่นยังว่า
แต่แนวอ้วน
ตั้งจาน
โอ้ยเบิ่งเลยโอ
คนก็อ้วนติ
ป่าก็อ้ว้น
ยปลาตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวอัน เอาอันนี้แม่นี่อันนี้เคียนไปพุ่นเอาชุดนั้นเอาตัวน้อยมันไปยับไปพุ่น เอาตัวนี้
แม่ยกโชว์เบิ่งจะว่าแต่เป้ายมันตัวใหญ่เด้อเบิ่งเนี่ยเป้ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัวละสองโลกว่า
เอาอันนี้ใส่หอมกัน
กินลงไปมานี่ เอาโอ้ พี่ทั้งพี่ก็มีแต่ผู้สวยๆงามๆเอา
ผักหอมหัวมันใส่สะก่อนยายก้อม หอมหัวมันใส่สะก่อน
สวยๆด้วยนะ เอาปินทั้งหัวเขาตัว
เดี๋ยวก็แม่ยายเวียงเด้อแม่ยายเวียงยำหงโอ้ยยำงามคือผู้เจ้าของนี่หน้าตาจังซี่ล่ะ
เอ้ย
โอ้ยหน้าผากอย่ามามาบ
<laughs> อย่าเว้าไหล
แต่ตัวดินเด้อครับพี่น้องเอามาเฮ็ดตัวนี้เอาตำเจียวตำเจียวตำเจียว
ในตัวดิ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกเครื่องปรุง
คือตำแจตำน้ำจิ้มกับงามๆกับวางสีตัว
ตำน้ำจิ้มเออเอาเอางามงามงามมันจะพูดงามเอามื้อนี้ อ่ะสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนเด้อครับสวัสดีครับ